เย็นไหม
เจ้าอาวาสอย่างเดียวนะคะที่ไม่มีวันหมดอายุ
เย็นไหมโยม
ถ้าเป็นอ่ารองเจ้าคณะหมดอายุไขแปดสิบปีเจ้าอยู่หอดแปดสิบปีบ่
โอ้ยแต่ถ้า
อายุร้อยกว่าจะเป็นเจ้าอาวาสโลด
แปด
สวัสดี เก้าสิบ ท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ชาวบ้านก็มาเป็นบางส่วนแล้วนะคะ
วัดบ้านเดือ
วัดบ้านเดือ บ้านบ้านเดือนะคะ วัดบ้านเดือ
ใครไม่มีกางเกงบอกผมผมมีกางเกงให้
มาหนู
เจ้าได้แล้ว
เออไม่หนูใส่
ไม่เพื่อนไม่เป็นไร
ไม่มีใส่
ลุงจิม
มันไม่มีหลาย
ลุงจิม
ตัวเดียว
อ่า มีมีกี่ตัวอันนี้ของสาวปาน
อ้าวอันนั้นก็เอาอีกวันนี้
ไม่ ของเขา
โอ้ก็ใส่แล้วก็จะ
โอ้ยใส่ไปใส่แล้วเธอจะจะมาเปลี่ยนได้ยังไง
โอเค ไม่จะเอาให้เขา
โอ้ป้งเลยไป เอายิ่งสุกเลย
เพราะว่าเนื้อออกว่าเนื้อออกมันสามคน
บาน้อยออกใครจะได้
ไปแล้วไหมใครจะไปเป่า
มาแม่
ไปเป่าโป
โอ้ตลาดตาแปะ
มาแม่
โอ้ตลาดตาแปะ
อันนี้เจ้าใส่นี่คือแล้ว
อันนี้
ใส่กระดุมเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งมันโชว์
โอ้ตลาดตาแปะ
ติดอีกเหรอ
โอ้ไม่
ยิ่งดีเลยเรียบร้อย
แล้วเจ้าทำไมไม่ติด
เจ้าต้องไปทำไมไม่ติด
ผู้หญิงผู้หญิงไงเวลาก้มเห็นนี่
เราห่วงเราห่วง
ไม่ของค่อยมันจอแบนไม่ต้องห่วง
อันนี้ติดมิดชิดเลยเพราะว่าไม่มีจอไม่มีอะไร
กล้องกล้องหันไปทางอื่น
ใครต้องผูก
กล้องไปอยู่ไหน
ต้องผูกเนี่ยต้องผูกไม่ไข่บ้าง
กล้อง
จอสมัยแต่ก่อน
ต้องผูกไม่ไข่บ้าง
นี่นะคะ ชาวบ้านก็ ผู้ใหญ่บ้านกับ
ตกลงใครจะเอาเกงนี่
อันนี้ก็มาแล้วนะคะ
เจ้านี่เลย
เครื่องเสียงมาถึงแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีสาวปานเด้อนะ
อยู่จังไหน
สวัสดี
ใดมันนะนะ และและดึงมันนั่นแหละ นั่นน่ะมันบ่เตะโอ้ยเนาะเอาลองดูมันเนี่ย บ่แม่นลองสตาร์ทลองดิ สตาร์ทสตาร์ทมือลงดิ อันนั้นนะมันบ่ขึ้นไปเตะได้ เออขาตั้งกันน่ะ น้ำมันมันหลายคนน่ะอันน้ำมันหย่อนครั้งน่ะ
โอ้รถนอนลุงจิมนะคะ
เตะไปแล้วแบบนี้ปุ่มปกติปุ่มเนี่ยปุ่มปุ่มเนี่ย
สวัสดี เก้าสิบสี่ ท่านนะคะ ถือว่าเยอะมากแล้ววันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
ยัง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
สาวปานมีไหมสาวปานให้ยายสมอนใส่
มีแต่เสื้อได้แบบนี้นะ เสื้อไอ้ปู อย่างนั้น เสียงว่า
เจ้าก็หันมาหาข่อยข่อยก็หันไปหาเจ้า <laughs> หันไปหากันได้ เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าถ้ามันหมุนยายจะก็จะเดินมาลงไลฟ์นะคะ เอฟ ซี นะคะ เดินไปดูคุณลุงคุณป้าก่อนนะคะ ถ้ามันหมุนยายก็จะลงไลฟ์ จะเดินกลับมาเลยนะคะ ถ้ามันหมุน ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้ามันไม่ชัดกดหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ชัดกดหนึ่งค่ะ นี่นะคะ คุณลุงกับคุณป้าอยู่ตรงนี้นะคะ ป้าถ่ายคลิปอยู่นะคะ
มีรายงานอบอุ่นและอิ่มบุญค่ะ ใช่น้องนิดนะคะคุณศรีนันทยา สวัสดีค่ะ